สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี โทหนึ่งทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะออกมาทำงานนะ วันนี้ผมจอดนอนบ้านนะครับ เพราะว่ามาขุดบ่อบุ๋มนะครับ ไปครับ ได้เวลาออกทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปบ่อกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาขุดกันยัง ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปบ่อกันนะ มันก็จะเปียกๆแฉะๆนิดนึงนะครับ ฝนตก สองสามวันแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงหน่อยๆนะครับ มาดูกันครับว่าระยะทางจากบ้านผมไปบ่อที่เราจะขุดกันวันนี้ไกลไหมครับ วันนี้ไม่รู้จะวิ่งกี่คันนะครับ มาวิ่งที่บ้านกวดนะครับอำเภอบ้านกวดนะครับ อากาศสดใสมากครับ สดชื่นครับวันนี้ เขาก็วิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ตอนเช้าๆ ที่หนองทำนบพระนะครับ แต่ตอนเย็นนี่คนเยอะมากครับทำนบพระนี่คนวิ่งออกกำลังกายนะครับ ถึงแล้วครับบ่อ โอ้จานโอก็มาแล้วนี่ จะโดถูกเรียกตัวกลับทีมงานคืนแล้วครับ โอ้ย เหมือนจะเป็นหวัดครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ โอ้ อ้าว เห็นแต่รถไม่เห็นคนครับ นะครับสมบัติพ่อตาถูกเรียกตัวกลับมาคืนละ ไปครับ โอ้ ไปดูสภาพบ่อนะครับว่าน้ำจะเจือนองขนาดไหนฮะ
เดี๋ยวอ่านก่อน
โอ้ไม่ต้องอัดเรื่องนี้ลื่น
พี่พี่กดตังค์ผม
ฮะ
กดตังค์กับบัตรผม
โอ้ยจะไปกดยากอะไร
ไม่ก็ฝากพี่กดผมไม่ได้เอาไป
อ๋อมันก็นั่งไปกับรถเขาไปแวะลงกดตรงปากทาง ธนาคารนะ
สองร้อย กดตังค์เงินพี่สองร้อย
นี่ครับ จัดออน
ปะได้ช่วยเรื่องคำห้า ตอนมีมัน
นี่ครับจัดออนใจผมโกนหนวดคนเขานะครับผมขอขอห้าร้อยครับ
เอาไว้ถักเปียเลยไปกัน
อ่าทางทางเบียร์ โอ้นี่ไม่ยอมเสียห้าร้อยเลย
ถ้าเป็นคนทองมันจะเอาอยู่
ข้างล่างทองเลย
เอาไงเอาไปเทสสิครับได้ไหมบอก
ไปดูแล้วโทรถามตะแกว่าแกไปเอาฝาครอบด็อกกี้อยู่ว่ะ และไอ้ว่าเอาหน้าดินไปลงตรงไหนอะลงบ้านครูนี่ไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ เนี่ย
ไปดูเลยเราโทรถามอ่ะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพบ่อกันนิดนึง มันจะแฉะมาแวะมาวายขนาดไหนนะฮะ แฉะมาแวะวายนี่ก็คือแฉะเละเทะนะครับ โอ้ไม่ค่อยแฉะครับมีน้ำอยู่มุมเดียวตรงนู้นนะ ก็โอเคครับสภาพบ่อ ไม่มีปัญหาครับแค่นี้ <coughs> มารอบนี้สงสัยจะได้อยู่นานอยู่นะครับ สองถึงสามวันก็จะได้หยุดงานนะ สองวันครับสองวัน ครับทอทงฮานามิก็จะเข้ามาคิวแรกนะฮะ เมื่อวานนี้ทอทงคิวแรกครับได้เทคิวสุดท้ายครับ อาบน้ำยังครับ อะไรครับ
เอาแล้วครับเมื่อวาน
อาบแล้วเมื่อวาน นี่ครับฝากมาถึงยายออนด้วยครับด่าชงหน่อยครับมันไม่อาบน้ำครับเมื่อวานเลย
เราอาบจ้อ
อาบแต่ตอนไหน
เอาเมื่อวานเนาะ วันหาปลากันจำไม่ได้บ่
เมื่อวานได้หลับเป็นตายนะครับผมไม่สบายครับ
เดี๋ยวพี่เข้ามาเล่นด้วยเจ็บ
เออกินข้าวเสร็จกะเนอะนั่งเล่นสักพักไม่ไหวแล้วนอนเลย เรายังไม่รู้ที่ลงนะครับจะเอาลงเอาดินไปลงที่ไหนนะ นะครับ ได้เวลาเริ่มงานครับ มาครับทอทงคิวแรกครับ ทอทงฮานามิครับ ด็อกกี้ร้อยเก้าห้าเฟืองท้ายฮีโร่ครับ ต้องเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าไปได้หนึ่งแล้วมันตกแล้วนะ มันขึ้นเนินกันครับ โอ้ กระเด้าไหมล่ะนม <coughs> โอ้ย ดินมันก็จะเป็นดินเหนียวเป็นก้อนๆหน่อยนะครับ ดินเนื่องจากฝนตกใส่มันเปียกนะ ไป ไป โอ้ โอ้ ทิ้งควันไหมครับ เริ่มแต่งขอบสระให้ผมแล้วครับ มันก็จะเกะกะเกะกะต้นไม้หน่อยนะเนื่องจากแม่ผมให้เอาออกนะครับ <coughs> เปลี่ยนเป็นระเบิด
ใช่นะ
แปลง เราไทยด้วยเราแชะไว้นะ
อืมพอเช จะยกครับนะ
ว่ากรุนสมัยโจนเจอตรงสิบายแบบนี้ ครอบไม่ได้เรื่องเลย
ได้นะได้หน่อย
เด็ดเดียว คลิกบาร์ข้างหลังกันแบบ
มีรัก
เด็กคำทาโทโรเมทาจำเมราโอ้จำมาตาโมก็มันมีราโมเด็รวมเกยได้กี่โมงโมอยู่ไหน ได้รวมเรื่องเลยกรมเต็มน้ำครับมันเป็นโมงอ่ะ เลี้ยงหมูมันใจหมดเลยแบบ
กูจะได้หนังกี
จะวันเด็กตะกี้ มันบิดเตียให้ด้วย
น้องเทนาติ
จัดเอาเจาะเดินจอ จอเยติจออะไร คือมันแต่งเอ้ยคือแต่กระทุนแต่ก็ จอติจอสมัคร โอ้ แต่เราจะทำทำลายป่าแล้วเนี่ย หันมายิ้ม อ๋อนายจัดโอ นะครับเดี๋ยวเราเอารถไปใส่ดินดีกว่าครับคิดว่าตะโอจะเข้านะเมื่อกี้ตะโอเอารถไปซ่อมอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจากกันไปกับภาพรถ ฮีโน่ตอนเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ